ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว ถึงคิวเชียงใหม่แล้ว <laughs> เชียงใหม่เผาจริง <laughs> นะครับ ชาวเชียงใหม่ก็โพสต์ลงคลิปไว้นะ โอ้โห เชียงใหม่เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ค่าที่ก็แพงนะครับ ไม่คุ้มค่าการลงทุน ลงทุนไปก็มีแต่เจ๊ง โอ้ย นี่ครับ ชาวเชียงใหม่ก็มาคอมเมนต์เหมือนกันนะ บอกว่าเราก็เพิ่งปิดร้านไปค่ะ ลงทุนไม่ไหวค่ะ ถ้าไม่สู้ค่าเช่าที่นะ ไม่คุ้มค่าเช่าที่แพงมากนะ แล้วกำลังซื้อก็ไม่เหมือนแต่ก่อนนะนี่ฮะ ชาวเชียงใหม่เขายืนยันเองนะครับ แหมก็เห็นวันก่อนทักษิณไปเชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ นะ <laughs> นะครับ เอาเลือกอีกนะ เลือกอีก ชาวเชียงใหม่เลือกทักษิณอีก จะได้มีกินมีใช้ จะได้ปิดสวิตช์สว <laughs> อิ่มหนำสำราญกับประชาธิปไตยกันไปนะครับ เนี่ยขนาดเชียงใหม่ยังไม่รอดนะท่านผู้ชมเอ้ยนะ ตอนนี้ก็เรียกว่าเผาจริงหลายจังหวัดแล้วนะ ตอนนี้ประชาชนเริ่มโพสต์ว่าจังหวัดของตัวเองนี่เงียบ จังหวัดของตัวเองนี่เป็นยังไงนะ ล่าวันก่อนก็ลงคลิปโคราชขายตึกใช่ไหม ชัยนาทเผาจริงนะ นะครับ มีอีกหลายจังหวัดท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวคนก็คงจะทยอยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ ใน TikTok ถ้าไม่เชื่อก็ไปเข้าไปดูใน TikTok นะ ก็แนะนำอุ้งอิงเนี่ยนะครับ เล่น TikTok บ้างนะ เข้า TikTok ดูบ้าง ดูปัญหาเศรษฐกิจบ้าง ดูปัญหาว่าคนเนี่ยนะเขาเป็นยังไงกันบ้าง เนี่ยครับ ดินแดนเชียงใหม่นี่ดินแดนเสื้อแดงไม่ใช่เหรอนะ ก็พอๆกับอุบลอุดรนั่นแหละนะ ตอนนี้อุดรก็เผาจริงไปแล้วนะ อุดรตอนนี้ คือแม่ค้าก็โอดกันนะครับ ก็หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ย 8-9 ปีอะนะ ผมเคยขายของมา 8-9 ปีมันดีกว่านี้ นะครับ 8-9 ปีช่วงโควิดอ่ะมันดีกว่านี้ ยืนยันนะ ยืนยันนั่งยันนอนยันว่าสมัยยุคลุงตู่เนี่ยมันดีกว่านี้ ก็สมัยนี้มันจะมีตังค์ซื้อได้ไง ก็ชาวนาก็ขายข้าวได้ 6,000 อ่ะ ใช่ไหม ก็สมัยลุงตู่เกวียนละ 18,000 อ่ะ มันจะไม่ร่ำรวยกันได้ยังไงล่ะ มันจะไม่คึกคักกันได้ยังไงอ่ะ ก็ชาวนาก็มีเงินไง แต่ตอนนี้ชาวนาคือไม่มีเงินแล้ว ชาวนาคือต้องมาประท้วงแล้วอ่ะ ใช่ไหม กำลังซื้อมันก็ไม่มี กำลังซื้อมันมาจากไหนล่ะครับ ก็มาจากชาวนานี่แหละ เกษตรกรนี่แหละ พืชผลอะไรต่างๆ ก็ราคาตกต่ำกัน นะผักเผือกอยู่เชียงใหม่เนี่ยเขาปลูกอะไรผักอะไรกันนะผักคะน้าผักกะหล่ำอะไรป่ะ ราคาก็ตกต่ำกัน แล้วก็จะเอาเงินที่ไหนมาจับจ่ายใช้สอย นักท่องเที่ยวก็มีแต่อะไรมีแต่ยิวมีแต่อิสราเอลอะไรก็ไม่รู้ นะครับ จะมาเปิดโบสถ์อะไรอีกก็ไม่รู้ นะ นี่แหละเศรษฐกิจนะเวรกรรมตามสนองคนเชียงใหม่ตอนนี้ <laughs> เลือกลุงตู่ดีๆไม่ชอบใช่ไหม ไปเลือกไอ้ทักษิณไปเลือกไอ้เพื่อไทย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ